โพธิสัตว์ภูมิ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นพ่อค้าต่างเมือง เอาของในประเทศของตนไปจำหน่ายยังต่างประเทศ แล้วเอาของต่างประเทศมาจำหน่ายยังเมืองของตน เศรษฐีคนนี้มีลูกชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนดี พ่อแม่สั่งสอนสิ่งใดไว้ก็เชื่อฟังเป็นอย่างดี ไม่ทำเรื่องชั่วช้าสกปรกลามก และเป็นคนมีปัญญาเฉลียวฉลาด ลูกชายเศรษฐีคนนี้ก็มีภรรยาคนหนึ่ง และมีบุตรคนหนึ่ง เศรษฐีสองผัวเมียหาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็รวบรวมเงินไว้ให้ลูกใช้ ประสงค์จะให้ลูกสบาย ครานั้นมีพระภิกษุสิบเอ็ดองค์ และสามเณรหนึ่งองค์ รวมเป็นสิบสององค์ เดินทางไปประกาศศาสนานำเอาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสั่งสอน พระภิกษุสิบสององค์นี้ยังไม่สำเร็จพระอรหันต์ ยังเป็นปุถุชนอยู่ เที่ยวประกาศธรรมะไป บิณฑบาตไป ตามบ้านเล็กเมืองน้อยทั้งหมด ไปจนถึงเมืองที่เศรษฐีอยู่ เมื่อพระภิกษุสงฆ์ทั้งสามเณรรวมสิบสององค์นี้ มาประกาศธรรมที่เมืองนี้ มีอำมาตย์คนหนึ่ง เป็นที่ปรึกษาของพระราชา และเป็นที่โปรดปรานมาก พอเห็นพระมาเที่ยวประกาศศาสนา ก็นึกเกลียดว่าไม่ทำมาหากิน มาเที่ยวขอทานเขากิน ก็ไปกราบทูลพระราชาว่า มีโจรผู้ร้ายปลอมตัวมาเป็นพระจะมาปล้นบ้านเมือง ถ้าขืนเอาไว้ก็จะสั่งสอนประชาชนไม่ให้เคารพยำเกรงบ้านเมืองเราก็จะล่มจม พระราชาได้ฟังดังนั้น ก็ให้เพชฌฆาตไปจับพระเหล่านั้นมาผูกมัดไว้ทั้งตีและเตะไปตามถนนต่างๆ และเป่าประกาศให้ประชาชนรู้ว่าอย่าเอาเป็นตัวอย่าง พวกนี้ปลอมตัวมาเป็นโจรปล้นบ้านเมือง ส่วนเณรน้อยนั้น เมื่อถูกทุบตีจนเจ็บทนไม่ไหวก็ร้องไห้ พระเหล่านั้นก็เตือนเณรน้อยว่า ให้อดทนนะ ทนเอาหน่อย เรามาเพื่อประกาศศาสนาตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงคราวเคราะห์ก็ต้องรับกรรมไป เวรกรรมของเราจะทำอย่างไรได้ ลูกชายเศรษฐีเห็นเข้าก็นึกสงสาร ทำไมถึงทำกับพระอย่างนี้ ท่านมาแนะนำให้คนมาทำบุญทำทาน จึงร้องบอกนายเพชฌฆาตว่า อย่าเพิ่งตี ให้พักไว้ก่อน ขอให้เราไปกราบทูลพระราชาก่อนว่าเหตุผลเป็นอย่างไร ข้าแต่พระราชมหาบพิตร ทำไมท่านถึงเอาพระไปตีอย่างนี้ มันจะดีหรือ พระราชาได้ยินก็ทรงกริ้วและตรัสว่า ไอ้คนนี้มาคัดค้านแกอยากได้พระเหล่านี้ก็เอามาไถ่ตัวสิน้ำหนักพระเท่าไหร่ก็เอาทองคำมาตามนั้นอยากจะไถ่พระกี่องค์ก็เอาไป ลูกเศรษฐีก็ไปเอาเงินมาและเอาพระขึ้นตาชั่งน้ำหนักพระเท่าไหร่ก็ไถ่ออกมาจนเงินหมดพอเงินหมดยังเหลือพระอีกหนึ่งองค์และเณรหนึ่งองค์เงินทองทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่หามาให้ก็หมดแล้วลูกชายเศรษฐีก็คิดว่า เราจะทำอย่างไรถึงจะให้พระเหล่านี้รอดตายได้เราจะเอาตัวเรานี่แหละไปขายเพื่อจะมาซื้อทองคำมาไถ่พระ ลูกชายเศรษฐีก็ไปบอกภรรยาว่าเงินทองที่พ่อแม่หามาให้นั้นเราเอาไปไถ่พระหมดแล้วสิบองค์ยังเหลือพระอีกสององค์พี่จะขายตัวให้เศรษฐีเขา ภรรยาก็บอกว่า ท่านไม่ควรจะทำอย่างนั้นท่านเป็นสามีท่านเป็นนายฉันเป็นบ่าวพี่เอาฉันกับลูกไปขายเถอะจะได้เอาเงินมาไถ่พระให้รอดจากความตาย สามีว่าการขายอย่างนี้มันยากนะค่าเงินเขาบางทีเขาก็ใช้เราไม่ถูกใจเขาก็ตีจะด่าจะทนได้หรือ ภรรยาก็ยอมจะอดทนทุกอย่างขอให้ได้เงินมาไถ่พระก็แล้วกันเมื่อได้เงินมาแล้วก็ไถ่พระได้เพียงองค์เดียวเหลือเณรอีกหนึ่งองค์จะทำอย่างไรเล่าเณรก็ถูกทุบตีร้องไห้แล้วก็พูดว่าหลวงพ่อผมจะไปไม่รอดแล้วผมขอฝากสบายกับประคตรัดหน้าอกนี้ผมฝากไปให้โยมดูนะผมลาแล้วผมอยู่ไม่ได้แล้วเณรก็ร้องไห้คร่ำครวญ เอาเถอะไม่เป็นไรสามเณรของที่ฝากไว้จะเอาให้ถึงมือโยมเลยทีเดียวละส่วนลูกเศรษฐีนั้นก็กระวนกระวายไม่รู้จะทำอย่างไรหมดปัญญาไม่สามารถจะช่วยเณรได้จึงคิดในใจว่าเรานี้จะรักตัวเองมากหรือรักศาสนามากก็พระเณรเหล่านั้นท่านมาประกาศศาสนามาเผยแพร่ความดี ให้คนประพฤติดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเรานี้จะยอมตายแทนสามเณรก็บอกนายเพชฌฆาตว่าให้เอาเณรออกมาเรานี้จะตายแทนเณรเอง เขาก็เอาลูกเศรษฐีไปมัดตรึงเข้าและเตะไปตีไป ลูกเศรษฐีก็ถูกทรมานเตะตีจึงยกมือพนมขึ้นตั้งสัจจะอธิษฐานนมัสการเทวดาทุกชั้นฟ้าเทพยดาที่สถิตอยู่ตามภูเขาแม่น้ำลำธารทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าขอสละชีวิตตายแทนสามเณรเพื่อศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไซร้ขอแม่พระธรณีแม่พระคงคาจงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้าในการที่ข้าพเจ้าได้สละชีวิตแทนเณรตายเพื่อศาสนานี้ ขอบุญกุศลนี้ให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคผลพระโพธิญาณในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นด้วยเทอญ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วนายเพชฌฆาตก็ตีและเตะจนบอบช้ำไปหมดก็สู้ทนความเจ็บปวดไปพ่อกับแม่ที่ไปค้าขายต่างเมืองกลับมาชาวบ้านก็รีบมาบอกว่าเศรษฐีเศรษฐีลูกของท่านถูกนายเพชฌฆาตเขาผูกมัดตีไปตามถนนนั่นแน่ พ่อแม่ได้ยินก็วิ่งล้มลุกคลุกคลานไปดูลูกไปถึงก็ไต่ถามว่าเป็นยังไงถึงถูกเขาทุบตีจะฆ่าจะแกล้งกันเช่นนี้ไปทำอะไรผิดมาหรือลูก ลูกก็เล่าให้ฟังร้องไห้พรรณนาว่าท่านพ่อท่านแม่เขาจะเอาพระไปฆ่าลูกก็สงสารเลยเอาเงินที่ท่านพ่อท่านแม่หามาให้นั้นไปไถ่พระมาจนเงินก็หมดแล้วลูกเมียฉันก็ขายหมดแล้วฉันสงสารเณรก็ยอมตายแทนเณรนี่ละ พ่อกับแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกเงินยังมีอยู่พ่อกับแม่จะเอาเงินมาไถ่ตัวลูกออกมาเองเขาก็เอาทองมาชั่งตามน้ำหนักเข้าท้องพระคลังไป ท่านพ่อท่านแม่สมบัติที่ท่านหามาให้ลูกทำลายหมดแล้ว พ่อกับแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกเงินทองทั้งหมดนั้นพ่อแม่หามาให้ลูกไว้เลี้ยงชีวิตเลี้ยงลูกและเลี้ยงเมีย ผลสุดท้ายก็ไปไถ่ลูกสะใภ้และหลานออกมารอดจากความตายกันภิกษุทั้งหลายเมื่อมาคิดว่าเรารอดตายจากความตายก็เพราะว่าบุรุษลูกเศรษฐีคนนี้จนเขายากจนอนาถาพ่อแม่เขาหาเงินไว้ให้ลูกเขาก็เอาเงินมาไถ่ตัวพวกเราเสียหมดเราจะทดแทนบุญคุณเขาอย่างไรดีภิกษุทั้งหลายก็ได้เรียนสมถวิปัสสนากับพระพุทธเจ้ามาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้บำเพ็ญกุศลก็ออกไปเผยแผ่พระศาสนาจึงปรึกษากันว่า นับแต่นี้ต่อไปพวกเราจะต้องพยายามบากบั่นกระทำสมถวิปัสสนาให้ได้เพื่อทดแทนบุญคุณของเขาสามเณรก็อย่าเห็นแก่ความเกียจคร้านเราควรละเสียซึ่งสิ่งเหล่านี้กินมากนอนมากสละทิ้งเสียบำเพ็ญภาวนาตามที่เรียนมาให้ได้สำเร็จธรรมะขั้นสูงสุดให้ได้มรรคผลนิพพาน เมื่อพระภิกษุทั้งหลายได้ทำสมถวิปัสสนากรรมฐานอย่างยิ่งยวดก็ได้สำเร็จอภิญญาเหาะเหินเดินอากาศได้ทั้งหมดก็เหาะเสด็จขึ้นไปเหยียบอยู่บนยอดปราสาทของพระราชาเมืองนั้นบางองค์ก็เดินจงกรมอยู่บนยอดปราสาทพระราชาเห็นดังนั้นก็ตรัสว่า แย่แล้วบ้านเมืองถล่มทลายแน่คราวนี้พวกโจรทั้งหลายมันมีฤทธิ์มีเดชมาเหยียบยอดปราสาทของเราได้ไปตามลูกเศรษฐีมามันเป็นต้นเรื่องทีเดียวเมื่อบุตรเศรษฐีมาถึงแล้วก็ได้จัดแจงปูอาสนะไว้เตรียมน้ำดื่มน้ำใช้แล้วอาราธนาว่าพระเดชพระคุณเจ้าขาพระคุณเจ้านิมนต์เสด็จลงมาสถานที่นี้สมควรจัดไว้พอเพียงแล้วพระเจ้าข้าพระภิกษุเหล่านั้นก็เสด็จลงมาตามลำดับอาวุโส ลงมาในสถานที่นั้นพระอาจารย์ผู้เป็นหัวหน้าก็ได้แสดงธรรมเทศนาสั่งสอนประชาชนอยู่ณสถานที่แห่งนั้นได้ตรัสว่า ดูก่อนมหาราชาพระราชบพิตรสมภาร คนเราจะเป็นใหญ่ไม่ใช่จะเป็นกันได้ง่ายๆมันเป็นการยากหูเราสองหูเอาไว้หูหนึ่งฟังหูหนึ่งตรองจมูกเราจัดไว้สองรู ตาเราจัดไว้สองข้างต้องรู้จักพิจารณาว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรคำพูดของผู้ใหญ่นั้นให้พร้อมและประกอบไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่จึงจะเป็นผู้ใหญ่ผู้บริสุทธิ์ได้จะทำอะไรจะฟังอะไรต้องพิจารณาเหตุผลเสียก่อน ดูก่อนมหาบพิตรแม้พระองค์ตั้งใจฟังใครเล่าจะมาฆ่าจะให้ฆ่าพระ ข้านี้มาเพื่อประกาศพระศาสนานำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแสดงให้ประชาชนทั้งหลายได้บำเพ็ญทานกองกุศล และได้ตรัสเทศนาธรรมลุ่มลึกไปตามลำดับพระราชาได้สดับรับรสพระธรรมแล้วก็เข้าใจถึงความผิดที่ตนเองได้ทำมาก็ให้คนไปจับอำมาตย์ผู้ใส่ร้ายพระภิกษุสงฆ์นั้นมาประหารชีวิตแต่บุตรเศรษฐีได้กราบทูลพระราชาว่า มหาบพิตรจะไปฆ่าเขาทำไมเขาทำชั่วมันก็เรื่องของเขาถ้าเราไปฆ่าเขาไปบอกให้เขาฆ่า กรรมนั้นก็จะมาบันดาลตกมาถึงเราอีก ควรเนรเทศออกจากเมืองไปไกลๆ ให้ไปทำมาหากินอยู่ที่อื่น พระราชาก็เชื่อตามที่บุตรเศรษฐีแนะนำ และแต่งตั้งให้บุตรเศรษฐีนั้นให้รับราชการอยู่ในวัง ให้พ่อแม่ลูกเมียมีความสุขทุกๆคน พระราชากับลูกเศรษฐีก็ช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความสุข ในเรื่องนี้อำมาตย์ที่ใส่ร้ายพระภิกษุนั้นก็คือพระเทวทัต บุตรเศรษฐีก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นามว่าพระสมณโคดม สามเณรน้อยนั้นคือพระราหุล ตามที่เล่ามาก็เป็นตัวอย่างแห่งการบำเพ็ญพระโพธิสัตว์ภูมิว่า บุคคลผู้ปรารถนาจะบรรลุมรรคผลนิพพาน หรือทำถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ บำเพ็ญพุทธภูมินั้น แม้เลือดเนื้อกายใจ จิตวิญญาณก็ต้องอุทิศให้เพื่อพระศาสนา ตามที่ได้เรียนกันมาในชั่วโมงก่อนว่า การปลูกโพธิจิต มุ่งสู่พุทธภูมิเป็นเป้าหมายนั้น จิตใจจะต้องสูง กว้างไพศาลไม่มีขอบเขต ตั้งมหาปณิธาน ตามแบบอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ได้เจริญตามจนบรรลุถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มหาปณิธานสี่ข้อที่ผู้บำเพ็ญโพธิสัตว์ภูมิทุกๆคน อย่างน้อยสี่ข้อนี้จะต้องมีและเป็นบรรทัดฐานเบื้องต้น คือ ข้อที่หนึ่ง สรรพสัตว์ทั้งหลายอันไม่มีประมาณและจำกัดนั้น เราจะต้องช่วยเขาแนะนำชี้หนทางให้เขาพ้นทุกข์กายทุกข์ใจ ปลดเปลื้องให้เขาข้ามไปถึงฝั่งพระนิพพาน เพื่อพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ข้อที่สอง กิเลสทั้งหลายอันไม่มีประมาณและจำกัดนั้น เราต้องละทิ้งและพยายามทำลายให้หมดโดยเร็วที่สุด และยังปรารถนาที่จะช่วยให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทำลายกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นตามไปอีกด้วย ข้อที่สาม พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทุกๆพระองค์ ลึกซึ้งกว้างใหญ่ไพศาล เราต้องเรียนรู้ทำการศึกษาและปฏิบัติให้บรรลุถึงธรรมนั้นทั้งหมดอีกด้วย ข้อที่สี่ พุทธภูมิอันสูงสุด เราจะต้องมีจิตใจมุ่งมั่นไม่ท้อถอย จะต้องมีความภาคเพียรให้บรรลุถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณให้จงได้อีกด้วย พระโพธิสัตว์ก็เป็นบุคคลที่มีศีลวินัยดี อย่างน้อยศีลห้า ต้องเป็นพื้นฐานกายวาจาใจบริสุทธิ์ และสะอาดดีหมดจด จิตว่าง สงบเย็น เป็นพื้นฐานมากดีกว่าปุถุชนทั่วไป ท่านเกิดมาชาติหนึ่งหนึ่ง ก็เพื่อที่จะมาทำงานรวบรวมคำสอนพระธรรมต่างๆ ของพระพุทธศาสนาที่แตกแยกกระจัดกระจายไป การยึดถือผิดพุทธประสงค์ ผิดเป้าหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มัดรวมเข้ามาเป็นปึกแผ่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ชี้ทางที่ถูกที่ชอบ ให้แก่สรรพสัตว์ ให้ได้มีสติ ให้มีเหตุมีผล เป็นผู้สืบอายุพระพุทธศาสนา ไม่ให้ขาดตอนลงไป หรือดับสูญไปจากโลกนี้เร็วเกิน เป็นเนื้อนาบุญของเทวดา มนุษย์ เปรต ยักษ์ มาร อสุรกาย ตราบจนกระทั่งสัตว์เดรัจฉาน หรือสัตว์ในนรกมหาอเวจีทั้งหมด ระดับจิตและคุณธรรมของโพธิสัตว์มีอยู่สามประเภทด้วยกัน คือ หนึ่ง ปุถุชนโพธิสัตว์ ถ้าเป็นฆราวาสที่ยังครองเรือนแบกโลกอยู่ ก็ถือเพียงศีลห้าเท่านั้น อุปมาเหมือนกับว่า เอาดอกบัวไปปลูกไว้ในกองเพลิง จงพยายามปลูกรดน้ำไปเรื่อยๆ นานไปไฟดับ บัวก็จะงอกงามขึ้นมาเอง ยังดีเสียกว่าที่ไม่คิดปลูกไว้บ้าง แล้วเราจะไม่มีพืชพันธุ์ให้เกิดเชื้อบุญกุศลในอนาคตการได้เลย สอง อริยโพธิสัตว์ มาถึงชั้นนี้แล้วส่วนมากจะออกบวช นับตั้งต้นจากพระโสดาบันขึ้นต้น อุปมาเหมือนกับว่าได้เอาต้นดอกบัวไปปลูกไว้ในดินที่มีน้ำหล่อเลี้ยง มันเจริญงอกงามได้เร็วกว่ามาก สาม มหาโพธิสัตว์ ประเภทที่สามนี้ บุญกุศลบารมีเต็มเปี่ยมมากแล้ว อีกชั้นเดียวก็เป็นพระพุทธเจ้าได้ อุปมาเหมือนกับว่าได้เอาต้นดอกบัว พืชพันธุ์รากเหง้าบัวทั้งหลายไปเที่ยวปลูกไว้ในดินของทุกโลกธาตุ ปลูกไว้ในดวงจิตของเทวดา มนุษย์ เปรต ยักษ์ มาร อสุรกาย และสรรพสัตว์ที่ยังต้องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสารโดยไม่มีประมาณและจำกัด พระโพธิสัตว์สามประเภทนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มนุษย์ทุกท่าน ถ้ามีความปรารถนาแล้ว ต้องได้บรรลุถึงหมด ตราบไปจนถึงกระทั่งสัตว์เดรัจฉาน ก็มีสิทธิ์ที่จะบรรลุถึงได้เท่ากัน ยกเว้นว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้น พระโพธิสัตว์ในเรื่องของปัญญา ศีล และสมาธิไม่ต้องพูดถึงกันเลย เพราะว่าทุกๆท่านก็บำเพ็ญอยู่บนเส้นทางนี้ เพื่อเข้าสู่ฝั่งมรรคผลนิพพาน และบรรลุถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระโพธิสัตว์จึงเป็นบุคคลที่เกิดมาเพื่อให้ และจิตใจท่านต้องมุ่งแต่การบำเพ็ญมหาเมตตากรุณาบารมี เพื่อบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ซึ่งเป็นเป้าหมายอันสูงสุด จิตใจก็ไม่ได้ผูกพันกับเลือดเนื้อกายใจจิตวิญญาณของตัวเอง ฉะนั้นความเมตตาจึงเป็นหลักใหญ่ จิตใจที่ไม่ผูกพันในตัวตนของตัวเองจึงเป็นหลักใหญ่ด้วย เพราะถ้ายังผูกพันอยู่ในตัวตนของตัวเองแล้ว การเดินทางบนเส้นทางแห่งโพธิสัตว์มรรคนี้ก็จะทำไม่ได้